แมนยูกูไม่กลับ วันนี้จับตาดูให้ดีนะครับ วันนี้ผมเน้นสุดๆ สรุปพรีวิว5คู่เอกเมคมันนี่ประจำวันที่ 20 กันยายน 2566 คู่แรกนะครับที่เราเลือกมานะครับ 5 คู่ทีเด็ดวันนี้ต่ออินเตอร์ไมอามี่ราคา 1.25 คู่ที่ 2 ต่อกาลาตาซารายราคา 1 ลูกนะครับคู่ที่ 3 ต่อบาเยิร์นราคา 1 ลูก คู่ที่ 4 นะครับกดสูงอาร์เซนอลราคา 3 และคู่สุดท้ายครับกดสูงเรอัลมาดริด 2.75 ใครอยากฟังรายละเอียดมากกว่านี้ไปฟังกันได้เลยครับพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ 20 กันยายน 2566 โดยผมจิ๊กโก๋กาบอล
ผมจิมมี่กาบอลครับ
ก่อนจะไปพรีวิวกันครับเราไปสรุปผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับ ว่าเราให้ไปกี่คู่เข้ากี่คู่ผลประกอบการเป็นไงไปฟังไปดูกันได้เลยครับบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันนะครับสำหรับค่ำคืนวันอังคารนะครับทีเด็ดให้ไปทั้งหมด5ตัวนะครับคู่แรกนะครับให้ไปที่ราคาสูงไทยนะครับราคา 2.25 เมื่อวานนะครับไทยมาได้ประตูนะครับช่วงท้ายเกมจากปุรเชษฐ์ทอสนิทตีเสมอบาเลนไป1-1ครับคู่นี้หารครึ่งไปนะครับคู่ที่2นะครับเราให้ไปอยู่ที่ต่อ AC มิลานนะครับราคาเสมอเตะเวลา 5 ทุ่ม 45 AC มิลานบุกทั้งเกมครับแต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้ครับคู่นี้เสมอกันไป0-0ครับส่วนคู่ที่2คู่ที่3นะครับเราให้ต่อที่อาร์แบไลซิกครับ อาร์แบไลซิกนี่ชนะไป3-1นะครับครึ่งแรกนี่เสมอกัน 1-1 ครึ่งหลังนี่อาร์แบไลซิกมันยิงแซง2ลูกนะครับคู่นี้กินเต็มนะครับและคู่ที่4นะครับเราให้ต่อที่ แอตมาดริดที่ราคาเสมอแอตมาดริดครับ บุกนำไปก่อนนะครับในครึ่งแรกนะครับส่วนครึ่งหลังมาโดนตีเสมอทำให้คู่นี้ เจ้ากันไปครับก็ไม่ได้ไม่เสียนะครับคู่สุดท้ายนะเราให้ต่อที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคู่นี้ปารีสเล่นได้สุดยอดมากครับปารีสก็ชนะไป2-0ครับโดยได้ประตูครึ่งหลังจากจุดโทษของคีแลนเอ็มบัปเป้กับ ฮาคิมี่ครับวิงแบ็คขวายิงได้นาที 58 จากคู่นี้ปารีสก็กินเต็มกันไปครับเมื่อวานนี้5ตัวที่ให้ไปก็ถือว่าผลประกอบการนะครับผลประกอบการก็ถือว่าบวกอยู่นะครับไม่ติดลบยังไงครับข้างในเข้าวันนี้ค่ำคืนวันพุธก็มีฟุตบอลอีกเราไปลุยกันได้เลยครับวันที่ 20 นะครับก็มีฟุตบอลกลางสัปดาห์นะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลงทำการแข่งขันกันเยอะอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับเราคัดมาทั้งหมด 4 คู่ในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกและ 1 คู่ในฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับไปเริ่มที่คู่แรกครับเราเลือกมาเป็นฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของอเมริกาครับอินเตอร์ไมอามี่เปิดบ้านพบกับโตรอนโต FC ราคาตอนนี้ อยู่ที่เจ้าบ้านต่อราคา 1.25 สูงต่ำอยู่ที่ราคา 3 ครับ
ตารางคะแนนนะครับอินเตอร์ไมอามี่อยู่อันดับที่ 14 นะครับมีอยู่ 28 คะแนนแล้วก็โตโรโต FC อยู่อันดับที่ 15 นะครับ 14 กับ 15 เจอกันนะมีอยู่ 22 คะแนนไปดู Head to Head นะครับคู่นี้เจอกันนะล่าสุดอินเตอร์ไมอามี่บุกไปแพ้โตโรโต 2-0 นะครับแต่เจอกันมาทั้งหมด 7 นัดเนี่ยภาพรวมอินเตอร์ไมอามี่ดีกว่านะครับชนะไป 5 แพ้ไป 2 แล้วก็ทำเงินไป 5 สูง 4 ต่ำ 3 ครับแต่ถ้าเล่นในบ้านไมอามี่3นัดจะทำเงินทั้ง 3 นัดนะครับบวกกับสูงด้วยไปดูผลงานของอินเตอร์ไมอามี่นะครับ5นัดนี่นัดล่าสุดเนาะ
ใช่
บุกไปโดนแอตแลนตายูไนเต็ดถล่มมา 5-2 นั้นมีเมสซี่ไหม
ไม่มีเมสซี่
ไม่มีไปทีมชาติใช่ไหม
กลับมาแล้วแต่
ไปพาลูกไปเตะบอล
พาลูกแข่งบอล
<laughs> พาลูกไปแข่งบอล ผลงาน 5 นัดล่าสุดนะครับทำเงินไป 3 เสีย 2 แต่ 3 เกมล่าสุดสกอร์สูงทั้ง 3 นัดนะครับภาพรวมตัวได้เสียถึงแม้จะยิงเยอะแต่เกมรับก็ยังเสียง่ายนะครับสำหรับอินเตอร์ไมอามี่โดยยิงได้ 10 ลูกเสีย 8 นะครับจาก 5 เกมหลังล่าสุดนะครับส่วนโตรอนโต FC นะครับฟอร์มช่วงนี้หลุดลุ่ยมากๆนะครับ10 เกมล่าสุดแพ้ไป 9 ชนะได้แค่ 1 นะครับโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้แวนคูเวอร์ไวท์แคปมา 1-2 นะครับแล้วก็ 5 เกมหลังสุดเสีย 4 ทำเงินเพียงแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็สูง 2 เกมล่าสุดครับ ภาพรวมประตูได้เสียอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าโตรอนโตนี่เละเทะนะครับเยินมากๆโดนยิงไป 9 ลูกยิงได้ 6 จาก 5 นัดนะครับช่วงนี้ถ้าตรงข้ามได้ก็
มีแต่รวย
มีแต่รวยนะ
แฮนดิแคปย้อนหลังครับราคา 1.25 ไมอามี่ทำเงิน 1 เสีย 1 โตรอนโตนะครับทำเงิน 2 เสีย 2 อัตราสูง 3 ไมอามี่สูง 4 ต่ำ 1 ส่วนโตรอนโตสูง 1 ต่ำ 3 นะครับโปรแกรมนัดถัดไปไมอามี่ก็ไปเยือนออร์แลนโดซิตี้อีก 4 วันส่วนโตรอนโตไปเยือนนิวยอร์กซิตี้นะครับอีก 3 วัน ไปดูสภาพทีมทั้ง 2 ทีมครับไมอามี่ตัวเจ็บยังเป็นโกลองแตงชองแล้วก็เอียนแฟร์ฟังโกเนกรีนะครับส่วนนัดนี้จะได้เมสซี่กลับมาบัญชาเกมครับน่าจะทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยรู้สึกความชุ่มชื่นและมีแรงผลักดันมากครับถ้ามีเมสซี่อยู่ในสนามนะครับส่วนสภาพทีมของโตรอนโตบ้างนะครับนัดนี้ก็ที่ลงไม่ได้ก็น่าจะเป็น อาดามาดิโอมองเด้นะครับฟินโอเซโอวูซูและชอนจอห์นสันนะส่วนผู้เล่นอื่นก็นำทัพโดยลอนโซอิซิเย่นะแข้งตัวเก่งจากลีกกันโชซิลิอานะครับที่ย้ายมาจากนาโปลี
นี่ด้วยมีเบอร์นาเดสกี้ด้วย
ใช่นี่เบอร์นาร์ดกี้นี่ครับ
ที่เหลือไม่รู้จักใครครับ
ผู้เล่นก็น่าคอยทำเกมนะเขาเป็นกว่าเล่นตัวรุกทั้งคู่ก็น่าคอยทำเกมแต่ทำเกมไงไม่รู้แพ้ทุกนัด
<laughs> แล้วนี้ก็ head to head นี่ก็ชัดเจนเนาะไมอามี่น่าจะดีกว่าพอสมควรเยอะเลยแหละ
ใช่ ภาพรวมเอียงไปทางเจ้าบ้านอย่างเดียวเลยแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างด้วยแล้วเล่นในบ้านด้วยนัดนี้คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะไม่
เมสซี่กลับมา
ใช่
มันบรรยากาศในทีมมันเปลี่ยน
มีเมสซี่เหมือนพอไม่มีเมสซี่แม่งเล่นไม่แบบเล่นแบบไม่มีจิตใจอ่ะพอมีเมสซี่ปุ๊บแม่งทุกคนแม่งเก่งขึ้นมาทันใด
แค่ไม่ต้องลงนะอยู่แค่ริมสนามก็เถอะ มันเป็นบัฟตัวบัฟ
คุณนิก้าฟันธงครับอยู่ที่ต่อที่อินเตอร์ไมอามี่นะครับคิดว่า 2-0 น่าจะทำได้ไม่ยากคู่ 2แล้วข้ามไปที่ฟุตบอล แชมเปี้ยนลีกกันนะครับแต่นัดแรกนะครับกาลาตาซารายเปิดบ้านพบกับ FC โคเปนเฮเกนนะครับตอนนี้ราคาเจ้าบ้านต่อที่ราคา1ครับสูงต่ำราคา 2.75 ครับ
ไปดูตารางคะแนนนะครับกาลาตาซารายนี่อยู่อันดับที่ 2 ของลีกเนาะแล้วก็ โคเปนเฮเกนอยู่อันดับ 1 ของลีกนะครับผลงานการพบกัน head to head ครับเจอกันมาทั้งหมด 2 ครั้งผัดแพ้ชนะกันมาคนละ 1 นะครับทีมไหนเป็นเจ้าบ้านก็มักจะชนะนะครับครั้งล่าสุดเจอกันย้อนไปนู่นเลยปี 2013 นานจัด
นานนะ
ผลงานของกาลาตาซารายช่วงนี้นะครับก็ผลงานของกาลาตาซารายนะครับผลงานนัดล่าสุดของพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะซัมซันสปอร์ไป 4-2 นะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะชนะลวดแดงเถือกนะครับทำกำไรทุกนัดสูง 3 ต่ำ 1 ช่วงนี้ถ้าใครอยู่กาลามีแต่รวยนะครับภาพรวมการได้เสียประตูนะครับเกมรุกยังเป็นจุดเด่นของกาลาตาซารายยุคนี้นะครับต้องยอมนักเตะที่ ต้องยอมจริงนักเตะที่มาใหม่นี่ก็ทำเกมรุกได้สะเดาจริงๆนะครับพวกเขายิงไปได้13ลูกเสียเพียงแค่5ลูกเท่านั้นครับส่วน FC โคเปนเฮเกนทีมเยือนนะครับผลงานนัดล่าสุดนี่บุกไปเสมอนอตเจแลนด์มา 2-2 โดย5เกมหลังพวกเขาทำเงินได้แค่2นัดเสีย2นะครับสูง2ต่ำ3ภาพรวมก็ถือว่ายังทำอะไรไม่มากเท่าไหร่นะครับภาพรวมตัวได้เสียเกมรุกยังไม่ค่อยดีพอที่จะผลิตประตูต่อเนื่องสำหรับโคเปนเฮเกนโดย5เกมยิงไป9เสีย5เล่นเกมเยือน5นัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครครับ
ไปดูราคาแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับราคา 0.75 นะครับกาลาทำกำไร4นะครับโคเปนเฮเกนทำกำไร3สูงต่ำ 2.75 นะครับกาลาสูง4ต่ำ1ครับส่วนโคเปนเฮเกนสูง4ต่ำ1เช่นกันครับโปรแกรมนัดถัดไป2ทีมกาลาก็ไปเยือนอิสตันบูลอีก3วันส่วนโคเปนเฮเกนไปเยือนบอนบี้อีก4วันนะครับไปดูความพร้อมทั้ง2ทีมครับกาลาผู้เล่นเจ็บนะครับยังเป็นเออร์ยินไอดินแล้วก็แฮร์รี่เดวิโซกูส่วนผู้เล่นตัวหลักทั้งลูคัสเตล่าดิสเมอร์เทนและมาโลอิคาดี้นี่พร้อมลงเต็มอัตราศึกนะครับ
โอ้ย นี่ไม่เคยดูตัวผู้เล่นเลยเนี่ยกองเกมลุกมันแจ่มว่ะอีคาดี้ซาฮาเมอร์เทนซีเอ็กตอเลล่าเอนดอมเบเล่
<laughs> ตัวผู้เล่นเนี่ย ใช่
นี่มันเกือบทุกคนนี่มาจากอังกฤษนะจะมีอีคาดี้กับเมอร์เทนที่ไม่เคยเล่นในอังกฤษเนาะ
ใช่ไปดูโคเปนเฮเกนครับสำหรับทีมขาดดาวิดโคซาลาวานะครับกองหลังส่วนคนอื่นถือว่าพร้อมโมฮัมหมัดเอลยานุสซี่นะครับเป็นตัวปั้นเกมให้กับทีมนะครับคู่นี้ไปดูสถิติต่างๆก็ถือว่า โคเปนเฮเกนก็เป็นทีมที่ดีเลยทีเดียวเป็นทีมเยือนเล่นดีด้วยนะครับสำหรับโคเปนเฮเกนแต่นัดนี้คิดว่าไม่น่าจะต้านเกมรุกหรือพลังเจ้าถิ่นของกาลาตาซารายได้ครับ
สนามมันชื่ออะไรนะ
อาตาเติร์ก
ยากตุรกีนี่ต้องถ้าไปเยือนนี่ทำใจหน่อยนะเหมือนโดน
แฟนบอลโดนแทงกันสมัยก่อนอ่ะ
โหด บรรยากาศกองเชียร์มันคึกคักอ่ะ ไปต้องไอ้แย่ๆมั้งแหละ
คู่นี้คิดว่ากาลาตาซารายก็น่าจะตามอัตราราคาครับไม่น่ามีปัญหาน่าจะชนะได้ 2-0 ครับกาลาตาซารายคู่ที่3นะครับไปข้ามไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมันน่าจะเป็นคู่เอกของค่ำคืนนี้ บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านพบกับโอ้โหสิงห์แดงผ่าโหหรือว่าปีศาจแดงแห่งอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
หมาแดงแล้ว ตอนนี้หมาแดงแล้ว
ราคาตอนนี้อยู่ที่เจ้าบ้านต่อ1ลูกนะครับสูงต่ำราคา 3.25 นะครับ
ตารางคะแนนในลีกนะครับบาเยิร์นนี่อยู่อันดับที่2นะแข่งไป4นัดมี10แต้มอยู่อันดับ2นะครับส่วนแมนยูแข่งไป5นัด มี6คะแนนอยู่อันดับ13นะครับยิงได้แค่6ลูกเสียไปถึง10ยับ Head to Head นะครับเจอกันหมดทั้ง7ครั้งบาเยิร์นชนะได้3ครั้งเสมอ3นะครับเจอกันนัดล่าสุดฟุตบอลกระชับมิตรเมื่อ5ปีแล้วบาเยิร์นชนะไป 1-0 แต่ถ้าเป็นแมตช์ของยูฟ่านะครับต้องย้อนไป2014ตอนนั้นบาเยิร์นชนะไป3-1ผลงานช่วงนี้นะครับของบาเยิร์นนี่นัดล่าสุดของบาเยิร์นนี่เสมอกับเลเวอร์คูเซ่นทีมอันดับ1ของบุนเดสลีกาไปสุดมัน 2-2 นะครับผลงานโดยรวม5นัดชนะไป3แพ้ไป1โดยที่พวกเขาไม่ทำเงินมาแล้ว3นัดนะครับสูง 3ต่ำ1เจ้า2นะครับภาพรวมตัวได้เสียบาเยิร์น5นัดหลังสุดไม่ได้มีปัญหาเรื่องการทำประตูนะครับ
อืม อืม
โดยยิงไป11ลูกเสียไป7ลูกนะครับทีมหมาแดงจากเกาะอังกฤษนะครับ ตอนนี้แมนยูนี่ฟอร์มเละสุดๆนะครับแบบโอ้โหล่าสุดไปแพ้ไบรตันคาบ้าน1-3นะครับผลงาน5นัดตอนนี้เสียทุกนัดนะแล้วก็3นัดล่าสุดสูงแต่ยิงใครยิงโดนเขายิงนะไม่ได้ไปยิงเขานะโดนยิงเละเทะนะครับ
ยับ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 
ภาพรวมของแมนยูนะการทำประตูก็5เกมหลังสุดมีปัญหาทั้งรุกทั้งรับนะครับโดยยิงไปได้เพียง6ลูกเสียไปถึง10นะครับยับแม่ยับแม่ยับเลย
ไปดูให้แคปย้อนหลังครับบาเยิร์นเสีย4นัดติดครับส่วนแมนยูทำเงินรวด5นัดติดแปลกนะราคา1ลูกเสือกเก่ง
มึงดูด้วยปีไหน2021
ไปดูราคาสูง3นะครับบาเยิร์นสูง1ต่ำ3แมนยูก็สูง1ต่ำ3ผลงานนัดต่อไปอีก3วันบาเยิร์นจะเปิดบ้านเจอโบคุมส่วนแมนยูศึกหนักครับบุกไปเยือนเบอร์ลี่
วันนี้เจอเบอร์ลี่รู้สึกหนัก
สภาพทีมทั้งสองนะครับบาเยิร์นตัวเจ็บยังเป็นชุดเดิมครับทาเล็กบุชมันราฟาเอลเกโรมานูเอลนอยเออร์และคิงลี่โคมันนะครับส่วนแฮร์รี่เคนและผองเพื่อนพร้อมลงกันครบแล้วครับส่วนแมนยูชุดกู้โลกครับเจ็บเพียบเหมือนเดิมล่าสุดวันบิสก้าเพิ่มอีกหนึ่งหน้าเก่ายังเป็นราฟาเอลฟารานเมสันเมาส์ลูกชอและคอบบี้ไมนูยังเจ็บเหมือนเกิน
อาราบัตก็เจ็บอยู่บ้าง
อาราบาคิดว่าเกมนี้น่าจะมีโอกาสที่จะมีชื่อเป็นหน้าสำรองใช่
ตัวสำรองเหรอ อ่ะ
เอางี้กว่าบาเยิร์นไม่ทำเงินมา3นัดมันถึงเวลาทำเงินนัดเนี้ย
เคนบอกว่ามึงไม่ซื้อกูใช่ไหม เดี๋ยวกูจัดให้
ไม่กล้ายื่นซื้อใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นัดนี้
เดี๋ยวมึงคอยดูเลย
ใช่
แมนยูไส้แตกนัด
น่าจะโดนนะครับนัดเนี้ย
น่าโดนไส้แตกเลยแหละเพราะว่าดูตัวผู้เล่นคือสภาพนี้สู้กับใครได้ครับเจอไบรตันยังโดนสอนบอลลิงยิงบอลหาบอลไม่เจอแม่งซ้อมกันบ้างเปล่าไม่รู้แล้วล่าสุดมีข่าวนี้อีกไอ้บูโน่กับแม็กทอมทะเลาะกันหลังจบไบรตันนะแล้วก็ลินเดเลฟกับลิซันโดมาริเนส
ก็ มัน
ก็ทะเลาะกัน อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้ข่าวจากเดอะซัน
อ่ะเตือซ้ำก็แท็บลอยนะมันก็เป็นแบบเต้าข่าวอ่ะคิดว่าคู่นี้ต่อบาเยิร์นครับไม่น่ามีปัญหานะครับคู่ที่4เราข้ามไป เช่นเดิมครับเป็นแชมเปี้ยนลีกนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับ PSV ไอโฮเฟนราคาตอนนี้เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคา 1.25 นะครับสูงต่ำราคา 3 นะครับ
ตารางคะแนนของ2ทีมนะครับอาร์เซนอลในลีกเนี่ยมีแข่งไปละ5นัดนะอยู่อันดับที่4นะครับมี13คะแนนส่วน PSV Eindhoven ทีมอันดับ1นะครับแข่งไป4นัดชนะรวดมี12คะแนนยิงได้ถึง13ลูกเลยเสียลูกเดียวผลงานการพบกันนะครับ Head to Head เจอกันมา6ครั้งนะครับชนะแพ้เสมออย่างละ2ครั้งโดยล่าสุดที่เจอกันก็คือปีแล้วบ้าน PSV ถือว่า เจ้าบ้านก็เอาชนะได้ 2-0 โดยรวมเจอกันก็ใครเป็นทีมเยือนไม่เคยบุกเอาชนะเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ส่วนมากยิงกันน้อย
ชนะ ใช่
1-0 1-1 อะไรเงี้ย
ยิงไม่ขาดอ่ะ
ส่วนผลงานของอาร์เซนอลนะครับผลงานโดยรวมของอาร์เซนอลนะครับนัดล่าสุดบุกไปชนะเอเวอร์ตันแบบเหนื่อยเหนื่อย 0-1 กว่าจะยิงได้ แล้วก็ผลงานโดยรวม5นัดนะครับชนะ4ทำเงินไป1แล้วก็เสียไป2นะครับสูง2ต่ำ3ภาพรวมการทำประตูเกมรุกยังดุไม่ดุดันเท่าที่ควรนะ5นัดที่ผ่านมาก็มี
ยิงเยอะ
ไปยิงเยอะนัดแค่เจอแมนยูนะ3ที่เหลือก็ยิงไม่ถึงนะครับยิงน้อย1ลูก2ลูกอะไรแต่ก็ยังเป็นทีมที่กองหลังค่อนข้างเหนียวแต่ว่าไม่เท่าปีที่แล้ว
ใช่ ใช่ ปีแล้วเกมรุกมันหลากหลายกว่านี้
แล้วก็เกมรับดีกว่านี้เยอะ ไปดู PSV Eindhoven กันบ้างนะครับนัดล่าสุดนี่ก็ เปิดบ้านถล่ม NEC ไป 4-0 นะครับส่วนผลงาน โดยรวม 5 นัดจริงๆจริงๆต้องคุย 10 นัดเลยนะเดี๋ยวเปิด 10 นัดให้ดูสนั่นหวั่นไหวเลย10
อ่า
นัดชนะถึง 9 แล้วก็ทำเงินไปใน 9 นะครับสูงติดต่อกัน 6 ผลงานเป็นการเป็นทีมเยือนนี่ยิ่งหนักเลยโหชนะไป 8 ไม่แพ้ใครเลยนะครับภาพรวมตัวได้เสียเกมรุกนี่ยิงค่อนข้างจะ
ระเบิดระเบ้ออ่ะใช่
สะเดาเลยทีเดียวยิงที 3 ลูก 4 ลูก 5 ลูกนะครับแต่ส่วนใหญ่คือจะเจอทีมแบบทีมในลีกอ่ะก็
เน้นรับอ่ะไปดูราคาให้ในแคปย้อนหลังครับราคา 1.25 ลูกอาร์เซนอลทำเงิน2เสีย3 PSV นะครับทำเงิน5ครั้งติดเลยทีเดียวนะครับ
โอ้แดงเลยวะ พีวีผลงานมันจริงๆนะ
มันโหดจริงๆนะส่วนอาร์เซนอลนะครับ สูง3ราคาสูง3อาร์เซนอลสูง3ต่ำ1 PSV สูง2และต่ำ2นะครับโปรแกรมหน้าอาร์เซนอลนี่ศึกหนักนะครับเปิดบ้านพบกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เอมิเรตสเตเดียมอีก4วันส่วน PSV ไอโฮเฟนไปเยือนเอมิเรตซิตี้นะครับอีก3วันนี้น่าจะยิงอีกนะPSV ไปเยือนเนี่ย
แม่งยิงอยู่แล้วเนี่ย
สภาพทั้ง2ทีมนะครับตัวผู้เล่นอาร์เซนอลเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมครับโทมัสปาเตโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่และยูเลียนทิมเบอร์นะครับส่วนบากโยซาก้ากาเบรียลเฮซุสและเลอันโดทอสซาจะผนึกกำลังกับดีแคนไลท์นัดนี้นะครับส่วน PSV ตัวเจ็บยังเป็นผู้เล่นเหมือนเดิมครับอาร์มันโดโอบิสโปเฟดดิกออฟกาดและก็เมาโลจูเนียส่วนลูกเก่งอย่างลุกเดยองนะครับพร้อมลงและมีโยฮันบากาโยโกอิสมาเอลไซบารีและเฮอร์วิงโลซานโนเป็นคอยประสานงานกันร่วมกันทำประตูในแดนหน้านะครับบอลเกมลุกทั้งคู่อ่ะ
แต่ว่าเจอกันเนี่ยยิงกันไม่ขาดไงครับบ้านใครบ้านมัน
ใช่
ยิงกันที่ 1-0 1-1 อะไรเงี้ยมีนัดที่แล้วยิง นัดที่แล้วยิงเยอะที่บ้านพีวี 2-0 จากสถิติที่
ใช่ ที่เหลือมันก็
head to head นะ
head to head ไม่ขาดเลยแล้ว PSV มาเยือนเขาก็มีดีในสภาพทีมของเขานะครับแล้วก็ คิดว่าคู่นี้นะครับผมคิดว่าน่ามันบอลเปิดเกมอ่ะไอ้นี่อีกทีมนึงบุกอีกทีมนึงก็โต้ดีแล้วก็เผลอๆกองหน้าคมด้วยลูกเดือดยองครับคิดว่าน่าจะมีสกอร์เยอะอ่ะ3เผลอจะมีสกอร์ถึง 3-1 หรือ 2-2 ด้วย
วันนี้อยู่สูง
อยู่สูงไปสูงครับปลอดภัย
โอเค
คู่สุดท้ายนะครับที่เราเลือกมาเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านพบกับยูเนียนเบอร์ลินเตะที่ซานติเอโกเบอร์นาเบลนะครับราคาตอนนี้เจ้าบ้านต่อที่ 1.25 สูงต่ำราคา 2.75 ครับ
ตารางคะแนนนะครับมาดริดในลีกอยู่อันดับที่1แข่งไป5นัด ชนะรวด5นัดนะครับยิงได้10ลูก ส่วนยูเนียนเบอร์ลินนะครับเมื่อก่อนเคยเป็นที่1ป่ะ
2นัดแรกเป็นที่1หลังจากนั้นอ่ะเฮียเลย
บันเทิงเลย
<laughs> บันเทิงเลย
อยู่อันดับที่8 2นัดหลังสุดแพ้นะ
เออใช่
แข่งไปได้4นัดนะครับชนะ2แพ้2มีแค่6คะแนนอยู่อันดับที่8นะครับผลงานการพบกัน2ทีมนี้ไม่มีสถิตินะครับผลงานของเจ้าบ้านเรอัลมาดริดช่วงนี้ฟอร์มต้องบอกว่ากระฉูดจริงๆนะโดยเฉพาะจูดเบลลิงแฮมผลงานนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนเรอัลโซเซียดาดมา2-1นะครับโดย5เกมล่าสุดชนะไป5นัดทำเงิน4นัดแล้วก็2นัดล่าสุดสูงทั้ง2นัดนะครับภาพรวมตัวได้เสียอาจจะมีบางเกมที่ฝืดกว่าจะยิงได้ก็ท้ายเกมนะครับแต่เกมรุกโดยรวมมาดริดก็ยังทำประตูได้ทุกนัดนะครับโดยยิงได้8เสีย3แล้วก็เก็บคลีนชีทได้2นัดจาก5เกมล่าสุดนะครับส่วนยูเนียนเบอร์ลินผู้มาเยือนนะครับฟอร์มหลังนี้ฟอร์มตอนนี้ไม่ฮอตเท่ากับช่วงเปิดฤดูกาลนะครับ2 นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้วบวกมา 2-1 ผลงาน 5 นัดล่าสุดชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ แต่เกมสูงพวกเขาทำกัน 5 เกมนะครับ ภาพรวมตัวที่เสียแพ้ติดต่อกัน 2 นัดล่าสุด แล้วก็ 5 เกมหลังพวกเขาทำประตูไปได้ 13 ลูกเสียไป 7 เกมเยือน 3 ครั้งล่าสุดสูงทั้ง 3 เกมครับ
ไปดูแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคา 1.25 มาดริดทำเงินไป 3 นัดครับส่วนยูเนียนเบอร์ลินทำเงิน 2 นัดนะครับสกอร์สูง 2.75 มาดริดสูง 2 ต่ำ 3 ส่วนยูเนียนเบอร์ลินสูง 3 ต่ำ 2 นะครับผลงานนัดถัดไปเรอัลมาดริดเยือนแอตเลติโกมาดริดในอีก 4 วันนะครับส่วนยูเนียนเบอร์ลินเล่นในบ้านเจอกับ ยูเนียนเบอร์ลินเล่นในบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์อีก 3 วันนะครับไปดูความพร้อมทั้ง 2 ทีมครับเรอัลมาดริดยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมครับวินิซิอุสกูตัวและมิลิเตา และก็ยังเจ็บอยู่นะครับผู้เล่นเจ็บนะครับเมียส่วนช่วงนี้จูดเบลลิงแฮมย้ายมาปีแรกเข้ากับมาดริดได้เร็วมากและยิงทุกนัดครับส่วนผู้เล่นอื่นทั้งบาเมเด้โทนี่โค้ดและเดวิดอาราบายังอยู่กันครบนะครับส่วนยูเนียนเบอร์ลินยังไม่สามารถใช้งานลานิเคดิล่า แอนดาเซเฟอร์และลาเรนซ์เดลได้นะครับส่วนวิงแบ็กตัวเก่งทีมชาติเยอรมันอย่างโรบินโกเซนพร้อมลงร่วมกับเกมรุกอย่างดาวิดโฟฟาน่านะครับ
ฟอร์มหายเลยยูเนียนเบอร์ลินโกเซนก็ฟอร์มหาย
โดนยิงเยอะเนี่ยช่วงเนี้ยนะถ้ายูเนียนเบอร์ลินโดนยิงอ่ะ
แต่มันก็เป็นทีมที่เปิดเกมรุกตลอดไงยูเนียนเบอร์ลินมันก็ไม่ค่อยกลัวใครเท่าไหร่นะ
ใช่แล้วสถิติช่วงหลังสกอร์ไปมักไปทางสูงแล้วคู่นี้คิดว่า 2-1 อ่ะยิง3เมตรน่าจะยิงกันน่ายิงกันถึงแหละ
ถ้าคู่นี้ให้เลือกนะครับเลือกสูง
ใช่ไปทางสูงรู้สึกว่าน่าจะปลอดภัยเป็นบอลเกมรุกทั้งคู่อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วคิดว่ายูเนียนมามันก็คงไม่รับจ๋าหรอกรับจ๋ามันคือรอโดนอ่ะรอแพ้คิดว่าคู่นี้ไปทางสูงแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาสรุปทีเด็ดทั้งหมดทั้ง5ตัวกันเลยดีกว่านะครับที่เราให้ไปนะครับ5ตัวนี้คิดว่าน่าจะทำเงินทีเดียวเลยครับสำหรับ5ตัวนี้คู่แรกนะครับเราให้ต่อที่อินเตอร์ไมอามี่นะครับคู่ที่2นะครับต่อกาลาตาซารายนะครับ
ใช่
คู่ที่3นะครับให้ต่อบาเยิร์นนะครับวันนี้เน้นต่อครับ คู่ที่4นะครับให้สูง อาร์เซนอลนะครับและคู่สุดท้ายนะครับให้อยู่สูงเรอัลมาดริดครับคิดว่า
เจ้าบ้านหมดเลยเนี่ย
เจ้าบ้านหมดเลยมันบอลมันน่าไปตาม
ผลงาน
สภาพทีมและผลงานทีมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ ล่ะส่วนที่ใครนะครับใครชอบคลิปนี้เห็นพวกเราทางคลิปไหนก็กดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับยังไงก็ชอบตัวไหนก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับวันนี้
จับตาดูเลยวันนี้
โอ้โหให้จับตาดูได้เลย5ตัวเนี่ยผมคิดว่ามาหมดอ่ะมันถึงเวลาของผมแจ้งเกิดแล้วครับผมมันถึงเวลาแล้วยังไงวันนี้ก็จบการวิเคราะห์แล้วครับ ก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยฝนตกบ่อยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ